วิธีการกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟสสามารถสลับสายคู่ใดคู่หนึ่งที่จ่ายให้กับมอเตอร์สามารถสลับที่แหล่งจ่ายหรือสลับสายที่มอเตอร์ก็ได้นะคะ วิธีการกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟส ก่อนอื่นเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะคะ สาย L1 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว U ของมอเตอร์ สาย L2 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว V ของมอเตอร์ และสาย L3 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว W ของมอเตอร์ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On เบรกเกอร์จะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา Off เบรกเกอร์มอเตอร์หยุดทำงาน ต่อไปนะคะ เราจะมากลับทางหมุนของมอเตอร์ โดยการสลับสายคู่หนึ่งที่จ่ายให้กับมอเตอร์คือสาย L1 และสาย L2 สาย L1 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว V ของมอเตอร์ สาย L2 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว U ของมอเตอร์ และสายตำแหน่งเดิมคือสาย L3 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว W ของมอเตอร์ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On เบรกเกอร์จะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกา Off เบรกเกอร์มอเตอร์หยุดทำงาน ต่อไปเราจะมาสลับสายมอเตอร์ L2 และ L3 กันนะคะ สาย L2 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว W ของมอเตอร์ สาย L3 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว V ของมอเตอร์ และสายตำแหน่งเดิมคือสาย L1 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว U ของมอเตอร์ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On เบรกเกอร์จะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกา Off เบรกเกอร์มอเตอร์หยุดทำงาน ต่อไปนะคะ เราจะมาสลับสายอีกคู่หนึ่งที่จ่ายให้กับมอเตอร์คือสาย L1 และสาย L3 สาย L1 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว W ของมอเตอร์ สาย L3 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว U ของมอเตอร์ และสายตำแหน่งเดิมคือสาย L2 ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าขั้ว V ของมอเตอร์ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On เบรกเกอร์จะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกา Off เบรกเกอร์มอเตอร์หยุดทำงาน วิธีการกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟสสามารถสลับสายคู่ใดคู่หนึ่งที่จ่ายให้กับมอเตอร์สามารถสลับที่แหล่งจ่ายหรือสลับสายที่มอเตอร์ก็ได้นะคะ